ที่มาของ ไก่ฟ้า..พญาลอ แยกความแตกต่างระหว่าง ไก่ฟ้า กับไก่บ้าน ภาพประกอบเนื้อหา บางคนอาจสงสัยว่าไก่ฟ้าต่างอะไรกับไก่บ้าน ทั้งที่มันก็เหมือนไก่แต่เหตุใดจึงเป็นไก่ไม่เหมือนกัน ภาพ ไก่ฟ้าเพศผู้และเพศเมีย ไก่ฟ้าเป็นสัตว์ปีกกลุ่มเดียวกับนกในด้านอนุกรมวิธานจัดอยู่ในวงศ์ฟาเซียนิตี้ ครอบคลุมถึงไก่ป่านกยูงนกหว้านกแว่นไก่จุกนกกระทาและนกคุ่มบางชนิดแม้ว่าในโลกนี้จะมีไก่ฟ้ามากกว่า100ชนิด แต่แท้จริงแล้วจำแนกได้เพียง 16 ตระกูลโดยเกือบทั้งหมดมีถิ่นกำเนิดอยู่ในเอเชียยกเว้นเพียงนกยูงคองโกเท่านั้นที่มีถิ่นกำเนิดในแอฟริกา และเหตุที่ไก่ฟ้าส่วนใหญ่มีชื่อเป็นฝรั่งก็สืบเนื่องมาจากวัฒนธรรมอันเป็นสากลของการตั้งชื่อสัตว์